สิ่งที่เรียกว่ากามคุณและกามสุข อานนท์ กามคุณห้าอย่างเหล่านี้มีอยู่ ห้าอย่างอย่างไรเล่า ห้าอย่างคือ รูปอันพึงรู้แจ้งด้วยจักษุ เสียงอันพึงรู้แจ้งด้วยโสตะ กลิ่นอันพึงรู้แจ้งด้วยฆานะ รสอันพึงรู้แจ้งด้วยชิวหา โผฏฐัพพะอันพึงรู้แจ้งด้วยกาย อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด เหล่านี้แลชื่อว่ากามคุณห้า อานนท์ สุขโสมนัสอันใด อาศัยกามคุณห้าเหล่านี้เกิดขึ้น สุขโสมนัสอันนั้นเรียกว่ากามสุข